สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะในช่องมาดามติ๋ว Channel วันนี้เราก็มีอัน ตำบักแตงนะคะ ใส่ปลาแซลมอน แล้วก็มีข้าวปุ้น แล้วก็มีอย่างก็ เบคอนลวก ปลาร้านัวๆนะคะ เดี๋ยวมากินกันเด้อพี่น้อง กินกันเลยเนาะ ไม่มีผักแก้มด้วยจ้ะบ่ได้ซื้อมา แซ่บ แซลมอนยั่วๆจ้า เบคอน เผ็ดเผ็ด เผ็ดแต่ว่าอร่อย แซลมอนยั่วๆจ้ะ แซลมอนมันๆนัวๆ เข้ากับปลาร้า